การเคหะแห่งชาติจัดโปรโมชั่นช่วยเหลือประชาชนนะครับจัดห้องเช่าราคาพิเศษอยู่ในทำเลดีนะครับเริ่มต้นที่เดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยทั่วประเทศ การเคหะแห่งชาติมีการขยายเวลาโปรโมชั่นห้องเช่าราคาพิเศษไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน หกหก นี้นะครับโดยคัด ห้องเช่าที่อยู่ในทำเลดีทำเลเด็ดทั่วประเทศนะครับราคาเข้าถึงง่ายนะครับเริ่มต้นที่เดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เข้าไปติดต่อทำสัญญาเข้าอยู่ได้ทันทีนะครับซึ่งโครงการห้องเช่าราคาพิเศษนี้ก็มอบเป็นของขวัญให้กับประชาชนนะครับก็ขยายเวลาจากเดิมที่จะหมดเขต สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก นี้นะครับก็ขยายเป็นถึง สามสิบ กันยายน หกหก นะครับโดยคัดสรรทำเลดีทั่วประเทศใกล้แหล่งชุมชนและสถานที่ราชการเดินทางสะดวกนะครับที่สำคัญยังใกล้แหล่งงานทำให้ผู้อยู่อาศัยสามารถประกอบอาชีพได้ใกล้กับที่พักอาศัยช่วยลดเวลาและลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้กับประชาชนได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับซึ่งก็มุ่งเน้นในการช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยและกลุ่มเปราะบางให้สามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับโครงการห้องเช่าที่เข้าร่วมโปรโมชั่นนี้ก็มีทั้งหมด สี่สิบสี่ โครงการนะครับ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หน่วย แบ่งเป็นอยู่ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย สิบห้า โครงการ สองพันเจ็ดร้อย หน่วย และอยู่ในส่วนภูมิภาค ยี่สิบเก้า โครงการ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หน่วยนะครับโดยค่าเช่านะครับเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท และ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเฉลี่ยก็คือค่าเช่าวันละ สี่สิบ บาทและ ห้าสิบ บาทนะครับก็ตามความเหมาะสมของขนาดห้องแต่ยืนยันว่าเป็นห้องเช่าคุณภาพดีเพราะทางการเคหะแห่งชาติซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐนั้นมีการจัดสร้างเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถไปชมห้องจริงนะครับในทำเลที่ต้องการได้ตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าทุกห้องทุกโครงการเป็นโครงการที่เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมอยู่ได้เลยนะครับแต่ว่าหลักเกณฑ์ก็คือต้องมีรายได้ครัวเรือนไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อเดือนก็คือเน้นช่วยเหลือประชาชนกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะครับกรณีที่เป็นลูกค้าเดิมต้องไม่เป็นคู่สัญญาเช่ากับการเคหะแห่งชาติของโครงการนั้นๆในระยะเวลาหนึ่งปีและไม่มีหนี้ค้างชำระ ส่วนลูกค้าที่ประสงค์ย้ายโครงการต้องไม่มีหนี้ค้างชำระกับการเคหะแห่งชาติทำสัญญาและจ่ายเงินค่าเช่าหนึ่งเดือนและเงินประกันค่าเช่าห้องอีกหนึ่งเดือน ซึ่งอันนี้เนี่ยก็รวมค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าและค่าน้ำประปาแล้วสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่ได้ทันทีนะครับโดยให้สิทธิ์เช่าหนึ่งคนต่อหนึ่งห้องต่อหนึ่งสัญญาขนาดครอบครัวไม่เกินสี่คนต่อห้องนะครับก็เน้นเลยห้องเช่าคุณภาพดีราคาถูกอยู่ในทำเลดีเริ่มต้นที่เดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยนะครับรายได้ในครัวเรือนไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อเดือนนะครับก็สามารถไปติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานเคหะในแต่ละจังหวัดรวมถึงสำนักงานเคหะนครหลวงที่ตั้งของโครงการหรือว่าเบอร์โทรศัพท์สายด่วนของการเคหะนะครับหนึ่งหกหนึ่งห้า ก็โทรไปสอบถามว่าท่านอยู่จังหวัดนี้หรือว่าประสงค์ที่จะไปอยู่ในจังหวัดนี้ในพื้นที่นี้มีไหมห้องเช่าราคาถูกช่วยคนรายได้น้อยตามโปรโมชั่นนี้นะครับถ้ามีท่านก็ติดต่อและเข้าไปดูพื้นที่ทำสัญญาเข้าอยู่ได้เลยนะครับหรือว่าจะติดตามได้ทางเพจของการเคหะแห่งชาติก็ได้ก็อาจจะมีรูปให้ดูว่าห้องแบบนี้เอ่ออาคารแบบนี้จะได้ประกอบในการตัดสินใจก่อนที่จะไปดูพื้นที่จริงนะครับก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับก็มี ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หน่วยณตอนนี้นะครับเข้าอยู่ได้เลยก็ไปสอบถามกันได้นะครับก็ฝากไว้สำหรับห้องเช่าราคาพิเศษช่วยคนรายได้น้อยครับ